ตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดเป้าหมายการฉีดวัคซีนโควิด -19 แก่ประชาชนให้ได้100 ล้านโดสภายในสิ้นปีนี้ ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่าขณะนี้ประเทศไทยมียอดการฉีดวัคซีนสะสมอยู่ที่ 100,054,961 โดส ครอบคลุมประชากรตามทะเบียนราษฎรและประชากรแฝงซึ่งมี 72 ล้านคนทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพึงพอใจโดยนายกรัฐมนตรีขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมกันรักษาความมั่นคงด้านสาธารณสุขและสุขภาพรวมถึงขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขตลอดจนทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่เสียสละนับได้ว่าประเทศไทยมีความก้าวหน้าเป็นอย่างมากและมีความเตรียมพร้อมด้านวัคซีนเท่าทันกับสถานการณ์โดยเฉพาะการระบาดระลอกใหม่ของสายพันธุ์โอมิครอน สำหรับการป้องกันโควิด -19 ทุกสายพันธุ์รวมทั้งสายพันธุ์โอมิครอน สบคยังคงเน้นย้ำให้ปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด โดยแพทย์หญิงสุมณีวัชรศิลป์ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขอ้างคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกที่ว่าวัคซีนกระตุ้นไม่ว่าจะเป็นแอสตราเซเนกาหรือวัคซีนกลุ่ม mRNA สามารถช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโอมิครอนได้มากขึ้นพร้อมแนะนำให้มีการปรับการเข้าประเทศแบบ Test and Go เปลี่ยนระบบที่มีการติดตามการตรวจโดย RT-PCR หรือให้มีระยะเวลากักตัวเพิ่มขึ้น
วัคซีนกระตุ้นจะสามารถทำให้ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันต่อตัวเชื้อโอมิครอนได้มากขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นด้วยวัคซีนแอสตราเซเนกาหรือว่ากลุ่ม mRNA ทั้งไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเนี่ยก็สามารถช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย แล้วก็ต่อสู้กับสายพันธุ์โอมิครอนได้นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำขององค์การอนามัยโลก สถานการณ์โอมิครอนในประเทศไทยในขณะนี้ทุกรายที่ติดเชื้อโอมิครอนก็ยังผูกโยงกับการเดินทางที่มาจากต่างประเทศ เป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากในหลายประเทศทั่วโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยการยกระดับในการจัดการมาตรการของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในประเทศไทย จะต้องมีการปรับอย่างแน่นอน
อย่างไรก็ตามแพทย์หญิงสุมณียืนยันว่าศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ทุกส่วนของประเทศไทยยังสามารถตรวจจับสายพันธุ์โอมิครอนและทุกสายพันธุ์ที่เข้ามาในประเทศไทยได้ส่วนผู้ป่วยในประเทศไทยรายแรกเป็นหญิงไทยอายุ 49 ปีแต่เป็นการติดเชื้อจากผู้ที่เดินทางมาจากประเทศเสี่ยงคือติดจากสามีชาวโคลัมเบียซึ่งเป็นนักบินบินมาจากไนจีเรียแต่สามารถควบคุมได้ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน